กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลกับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลขผู้เก่าผู้เดิมรายงานโตเนาะค่ะพี่น้องคะเป็นจั่งใดแน่น้อผู้อยู่ทางบ้านสบายดีบ่เนาะค่ะพี่น้องก่อนอื่นมื้อนี้เป็นมื้อสำคัญเนาะค่ะแอดก็ขออวยพรให้คุณแม่ทุกท่านรวมทั้งตัวแอดนำเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้เป็นวันแม่เนาะค่ะขอให้คุณแม่ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ของขวัญวันแม่ ถ้าบ่มีผู้ใดให้วันที่สิบหกนี้ขอให้คุณแม่เฮงๆปังๆสามตัวรางวัลใหญ่ๆรับโชคกันได้เงินเต็มกระเป๋าเนาะค่ะพี่น้องคะสาธุก่อนสิเข้าไปเบิ่งแนวทางฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เป็นกำลังใจแอดลัดดาเนาะค่ะพี่น้องเว้ามาหลายแล้วพี่น้องเข้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางกันเนาะค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะเฮามาเริ่มแนวทางแรกอาจารย์หนุ่มเมืองเชียงใหม่เนาะค่ะคำนวณสูตรใหม่ หกสอง เจ็ดศูนย์ ห้าสอง และห้าหกเนาะค่ะขอให้ถูกหวยรวยทุกท่านเนาะค่ะพี่น้องมาต่อกันที่อาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองเนาะค่ะพี่น้องหลังจากที่บ่ได้ให้ชุดนี้นานแล้วเนาะค่ะพี่น้องบนล่าง สี่สาม สี่หก เก้าสาม ห้าสาม แปดหก เก้าหก ตามต่อกันที่สามหางล่างเน้นๆค่ะ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ และห้าแปดเนาะค่ะก็เพิ่งออกเล่าไปเมื่อวานนี้เนาะค่ะพี่น้องสำหรับหาหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องคะมาต่อกันที่อาจารย์สมยศค่ะ เก้าเจ็ดสอง เก้าหนึ่งหก สามศูนย์เจ็ด สองตัว ห้าหนึ่ง เจ็ดศูนย์ ห้าสองเนาะค่ะตัวเน้นคือตัวสีแดง เก้าเจ็ดสอง สองตัวกะหาหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องตามต่อกันที่ไอ้ไข่ให้โชคค่ะพี่น้อง หกสามเจ็ด สามเจ็ด สามหก เจ็ดหกพี่น้องแคปไว้เด้อมาของผู้ใดก็แคปไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่มีไผรู้ดอกพี่น้องว่าเลขสิออกอิหยังเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้ารู้ก็คือสิใส่ตัวหนักๆคือกันเนาะค่ะพี่น้องมาตามต่อกันที่โค้งสุดท้ายงวดนี้เนาะค่ะงวดที่ผ่านมาหลุดเนาะค่ะถ้าแอดจำบ่ผิดเด้อพี่น้องค่ะเด่นบนหกศูนย์ แปดหกศูนย์เด่นล่างศูนย์ห้าเนาะค่ะพี่น้องตามต่อกันที่อาจารย์อินตาเพชรใจแสงบนเด่นที่หก หกศูนย์แปด หกศูนย์ศูนย์ หกศูนย์สอง หกหนึ่งแปด หกหนึ่งเก้า คู่โต๊ดบน หกศูนย์ หกหนึ่ง แปดศูนย์ ล่างเด่นที่ ห้า สี่ห้า สี่เก้า ห้าเก้า และ ห้าเจ็ด เนาะค่ะพี่น้องคะ เน้นๆที่ สี่ห้า เม็ดเดียวเนาะค่ะ แนวทางล่าง แนวทางบนกะเน้น หกศูนย์ และ แปดศูนย์ เนาะค่ะพี่น้องคะ สำหรับอาจารย์อินตาเพชรใจแสงเนาะค่ะพี่น้อง เฮามาต่อกันที่เลขดังวัดป่าเนาะค่ะ เข้าหาสามตรงๆเนาะค่ะพี่น้องคะ แนวทางของเพิ่นบนและล่างพี่น้อง งวดนี้ปล่อยมาแล้ว เพิ่นว่าพระอาจารย์ปล่อยมากลางดึกเนาะค่ะ ปู่บอกกลางดึก หนึ่งเจ็ดสี่ เจ็ดสี่ ก็อย่าลืมตัดเลนหนึ่งเจ็ดนำเด้อพี่น้อง ถ้าคิดมักเนาะค่ะพี่น้องหรือเป็นตัวกันก็ได้เนาะค่ะพี่น้องคะ ตามต่อกันที่เด่นหนองบัวค่ะพี่น้อง เขาตรงๆเนาะค่ะพี่น้อง งวดนี้ก็ปล่อยมาแล้วพี่น้อง ผู้ใดรอแนวทางเพิ่นมาแล้วเนาะค่ะ เด่นหนองบัวงวดนี้ฟันที่เจ็ด หกเจ็ดสี่ แปดสองเจ็ด เจ็ดสี่ สองเจ็ดเนาะค่ะ ข้อมูลนี่มีแต่ตัวเลขดังเด้อพี่น้อง ฟ้าวซื้อค่ะพี่น้อง ปิดท้ายกับใบฟ้าของอาจารย์กรเนาะค่ะพี่น้อง แอดลงคลิปไปแล้วเมื่อวานนี้ แต่เอามาวนให้บางท่านอาจสิบ่เห็นเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นสูตรเดินดีเนาะค่ะ เด่นสองและสาม เก้าสองสี่ เก้าสองห้า เก้าสามสี่ เก้าสามห้า สองสี่ สองห้า สองหก สามสี่ สามห้า สามหก เนาะค่ะ เด่นสองหาง เด่นสี่หางก็คือ สองสี่ สองห้า สามสี่ สามห้า เด่นสองหางเนาะค่ะ อาจารย์ฝากบอกมา สองสี่ และสามสี่ อันนี้เด่นแค่สองหางเนาะค่ะ งบหลายจัดชุดเต็มหรือเลือกเฉพาะที่เฮามักเนาะค่ะ แนวทางจบแล้วพี่น้อง แยกย้ายกันไปทำงานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ